เพราะว่าภาพที่เห็นก็แน่นอนครับทางกัมพูชาใช้โล่มนุษย์ด้วยการเอาเด็กผู้หญิงผู้พิการ ผู้สูงอายุรวมไปถึงพระ แล้วขณะเดียวกันพระที่นำมาเนี่ยปรากฏว่าทางกองทัพบกก็แฉเรียบร้อยแล้วว่าเป็นพระปลอมซะด้วยซ้ำคือมีทั้งทหารปลอมเป็นพระมีทั้งชาวบ้านปลอมเป็นพระด้วยนะครับ ทีนี้ขอพาไปดูแถลงการกองกำลังบูรพาหน่อย วันนี้ 19 กันยายน 68 นะครับกองกำลังบูรพาเนี่ยได้มีการออกแถลงการครับ โดยระบุว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากองกำลังบูรพาขอยืนยันว่าการปฏิบัติของกองกำลังฝ่ายไทยดำเนินการโดยเคร่งครัดอยู่ภายในดินแดนแห่งอธิปไตยของประเทศและเป็นไปตามกฎหมายไทยและหลักการระหว่างประเทศอย่างสมบูรณ์กองกำลังบูรพาขอย้ำว่ามาตรการที่ได้ดำเนินการรวมถึงการติดตั้งแนวป้องกันนั้นเป็นวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความมั่นคงแห่งชาติและคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เท่านั้นมิได้มีเจตนาใดๆที่จะเปลี่ยนแปลงแนวเขตแดนหรือยกระดับความตึงเครียดให้รุนแรงขึ้น กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติด้วยความอดทนอดกลั้นสูงสุดและรักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพเพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์บานปลายพร้อมทั้งคงไว้ซึ่งบรรยากาศแห่งสันติภาพตามแนวชายแดนกองกำลังบูรพายังคงประสานงานอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและกลไกความร่วมมือทวิภาคีที่เกี่ยวข้องได้แก่คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC คณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC และคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC เพื่อแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีกองกำลังบูรพาขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพในข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้งดเว้นการกระทำที่ยั่วยุและเปิดโอกาสให้กลไกที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาชายแดนที่ยังคงค้างคาเพราะเดี๋ยวจะมีประชุม RBC สัปดาห์หน้านะครับ 24 กันยายนนี้แล้วด้วยกองกำลังบูรพาขอยืนยันถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยทำรงรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนไทยและกัมพูชาภายใต้เจตนารมณ์แห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอาเซียน แต่เอาละครับบทบาทถ้าหากเกิดกรณีที่มีม็อบกัมพูชาอีกเนี่ยจะไม่ใช่ปฏิบัติการที่ทหารไทยเราใช้กับทางด้านของพลเรือนกัมพูชานะแต่ว่าจะเป็นตำรวจเพราะอย่างที่บอกไปภาพที่ฝั่งของกัมพูชาเขาต้องการเนี่ยเขาอยากให้มีภาพว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำโดยทหารของไทยแต่ทหารไทยเราเนี่ยจะไม่ดำเนินการตกหลุมพรางเขาแน่นอนครับเพราะจะให้ทางตำรวจชุดควบคุมฝูงชนดำเนินการมีความเชี่ยวชาญมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมและเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลด้วยนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งแถลงการคุณผู้ชมฮะแถลงการของทางจังหวัดสระแก้วบ้างนะครับ คือสระแก้วเนี่ยเขาบอกแบบนี้ตามที่เกิดเหตุการณ์ประชาชนกัมพูชาหรือรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยวางเอาไว้เป็นแนวป้องกันตนเองบริเวณพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเมื่อวันที่ 16 กับ 17 กันยายนจังหวัดสระแก้วขอประท้วงอย่างเป็นทางการต่อการกระทำที่ผิดกฎหมายและไม่เป็นมิตรของพลเรือนกัมพูชาและการที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาละเลยไม่ห้ามปรามการกระทำดังกล่าวโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ก็ไล่เรียงกันมาเหตุการณ์ 16 แล้ว 1 แล้วก็มาเหตุการณ์ 17 อีก 1 แต่พีคตรงเหตุการณ์ 17 นี่แหละครับพลเรือนกัมพูชาจำนวน 200 คนได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอีกครั้งและรื้อถอนลวดหนามฝ่ายไทยพร้อมทั้งใช้ไม้ท่อเหล็กก้อนหินทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยที่เข้าไปห้ามปรามส่งผลให้เจ้าหน้าที่ไทยได้รับบาดเจ็บหลายราย ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวตามความเหมาะสมแม้ได้แจ้งและขอให้ทหารกัมพูชาห้ามปรามประชาชนของตนแต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆการกระทำของผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยและคณะ IoT ด้านกัมพูชาในวันเดียวกันเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งทางด้านผู้ว่าบันเตียเมียนเจยในอุมเรียไตรจำชื่อนี้ให้ดีๆคุณผู้ชมฮะเป็นตัวละครสำคัญได้นำคณะ IoT ฝ่ายกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้วโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้ไทยทราบการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดเงื่อนไขการปฏิบัติงานของ IoT ซึ่งกำหนดชัดเจนว่าแต่ละฝ่ายต้องไม่เข้าสู่ดินแดนของประเทศคู่กรณีอีกทั้งยังเป็นการแทรกแซงปัญหาชายแดนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกลไก JBC และ GBC อยู่แล้วด้วย จังหวัดสระแก้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรงการฝ่าฝืนกฎหมายอาญาของไทยการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงและกลไกทวิภาคีรวมถึงการละเมิดวัตถุประสงค์ของ IoT สระแก้วจึงขอเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการดังนี้ 1. ยุติการกระทำที่ผิดกฎหมายของพลเรือนกัมพูชาในดินแดนไทยทันที 2. ให้ทหารกัมพูชาคือภูมิภาคทหารที่ 5 ควบคุมและห้ามปรามพลเรือนของตนมิให้ละเมิดกฎหมายไทยอีก 3. งดเว้นการส่งเจ้าหน้าที่หรือคณะ IoT เข้ามาในดินแดนไทยโดยพลการ 4. เคารพกลไก JBC และ GBC ในการแก้ไขปัญหาชายแดนตามที่ได้ตกลงร่วมกันจังหวัดสระแก้วขอสงวนสิทธิ์ในการป้องกันอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยยังคงยืนยันเจตนารมณ์ที่จะทำรงรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของอาเซียนนะครับ อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะเพจกองทัพบกทันกระแสวันนี้ก็โพสต์สรุปแถลงการของกองทัพบกหลังข้อตกลงหยุดยิง 29 กรกฎาคมและ JBC ที่ได้สรุปร่วมกัน 13 ข้อเพื่อยุติ ความรุนแรงตามแนวชายแดนเอาไว้ กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมีการใช้อาวุธอย่างการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลก็ไล่จำนวนครั้งมาเลยครับแล้วมีพฤติกรรมยั่วยุก็คือการใช้โดรนลุกล้ำเขตแดนไทยปาเข้าไป 2,905 ครั้งเผยแพร่ข่าวบิดเบือนนับครั้งไม่ถ้วนเช่นไม่ยอมรับเรื่องการวางทุ่นระเบิดอ้างว่าไทยใช้อาวุธเคมีอ้างสิทธิพื้นที่เป็นของตนแล้วยังใช้ประชาชนแสดงออกสัญลักษณ์แทนรัฐบาลและทหารเช่นทหารกัมพูชาก้าวร้าวต่อคณะ IoT ที่ช่องอานมาด้วยทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง โดยไทยเรายังแสดงความจริงใจและหาทางออกอย่างสันติวิธีด้วยการประชุม GBC เมื่อวันที่ 10 กันยายน 68 ที่ผ่านมาแล้วสถานการณ์ล่าสุดชาวกัมพูชาออกมาชุมนุมขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ตาม MOU 43 อีกคือไม่ว่าจะดูจากเส้นอ้างสิทธิ์ไหนก็ตามแต่กลุ่มเนี้ยที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่เป็นชาวเขมรเนี่ยก็ลุกล้ำอธิปไตยของไทยทั้งนั้น ทหารกัมพูชาอยู่ในเหตุการณ์และมิได้ห้ามปรามใช้ประชาชนออกหน้ายั่วยุลุกล้ำดินแดนไทยจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมจลาจลและสถานการณ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น ฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงมาโดยตลอดและไม่มีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาอีกทั้งยังสร้างปัญหาเพิ่มเติมผ่านมวลชนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ให้เป็นผู้แสวงหาสันติภาพและเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำกองทัพบกพร้อมแก้ไขปัญหาตามกรอบนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมปฏิบัติตามแนวทางดำเนินการต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยตามกฎใช้กำลังสากลการกระทำที่เป็นปรปักษ์หรือเจตนาเป็นปรปักษ์โดยเฉพาะหากเป็นการสอดแนมหรือเตรียมโจมตีสามารถใช้เป็นเหตุเริ่มการป้องกันตนเองได้ จับตาดูประโยคนี้ให้ดีๆคุณผู้ชมฮะเพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการได้ก่อนนะครับเดี๋ยวจับตาดูให้ดีครับหากพบการกระทำที่เป็นปรปักษ์ ลองดูซิว่าอันไหนเข้าข่ายบ้างสำหรับการกระทำของกัมพูชาหรือวงตรงไหนโดนทุกวงทุกการกระทำทุกความเคลื่อนไหวของชาวบ้านเขมรเนี่ยก็เข้าข่ายการกระทำเป็นปรปักษ์ทั้งนั้นซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ไทยเราสามารถเริ่มการป้องกันตนเองได้ก่อนแต่ยุทธวิธีที่จะใช้ในการป้องกันตนเองเป็นแบบไหนอันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกัน